สวัสดีครับ มิตรรัก นักสะสม เหรียญแปลกทั้งหลาย ใครชอบเหรียญแปลก เข้ามาชม ที่ช่องสมาคมชาแนลนะครับ มีเหรียญแปลก หลายชนิด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนิด 1 บาท ชนิด 5 บาท ชนิด 10 บาทนะครับ ช่องนี้ มีแต่เหรียญแปลกกับเหรียญพศหายาก ซึ่งนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้รู้ ได้เห็น ในเหรียญที่ เพื่อนๆไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ ส่วนมาก ช่องสมาคมชาแนลนำเอาแต่เหรียญ ที่ มีราคาสามารถขายได้ มารีวิวให้ เพื่อนๆได้ ติดตามรับชมกัน ก่อนอื่นนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ทำคลิปใหม่ๆ มาชมคลิปนะครับ เหรียญแปลก เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ ชนิด พระเศียรเล็กของรัชกาลที่ 9 ความแปลกของเหรียญนี้ ก็ มีเนื้อเกิน อยู่ ในขอบเสื้อ นะครับเนื้อเกิน เหรียญชนิด 1 บาท ของรัชกาลที่ 9 พระเศียรเล็ก ปีพ.ศ. 2551 มีเนื้อเกิน อยู่ที่ คอเสื้อนะครับ ตรงปลายปากกา ไม่ใช่มีเหรียญเดียวนะครับ เหรียญ นี้ก็มีนะครับเหรียญนี้ปีพ.ศ. 2547 เนื้อเกินเหมือนกัน นะครับ เหรียญนี้จะ ใหญ่กว่า มาชมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ก็มีช่องหนึ่ง ประกาศรับซื้อ เหรียญละ 1,500 บาท มีตำหนิ3จุด จุดที่1ตรงสระอูมีเนื้อเกิน จุดที่2ในตรงสระอูมีเนื้อเกิน ตรงสระอูคำว่าภูมิ จุดที่2ก็ ที่ ไหล่เสื้อ ที่ไหล่ ที่มุมไหล่ ขอบเสื้อ มุมไหล่ จุดที่3ก็ ขอบ เสื้อตรง ด้านล่าง นะครับ เหรียญนี้ หายาก ไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ หายาก ช่องที่ประกาศรับซื้อ 1,500 บาท แต่ก็ ไม่สามารถ หาช่องทาง ซื้อขายได้ เคยส่งไปให้ประเมินราคา กับทางช่องที่ ประกาศรับซื้อ 1,500 บาท ไม่อ่าน ไม่ดูไลน์ไม่อ่านไลน์ นะครับไม่สามารถติดต่อได้ ในเรื่องของการซื้อขาย นะครับ ปีพ.ศ. 2550 นะครับ เนื้อเกิน3จุดด้านหน้า ที่ช่องหนึ่งประกาศรับซื้อเหรียญละ 1,500 บาท ถ้าหาก ช่องที่ประกาศรับซื้อเหรียญนี้ ถ้าหากว่าต้องการ ก็ทักมาได้นะครับ พูดคุยกันได้ ตอนนี้มีอยู่4เหรียญ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยติดตามช่องสมาคมชาแนล คลิปต่อไป จะนำ เหรียญ ที่มีราคา มาประกาศรับซื้อ ให้กับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ